สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ยังอยู่กับ Samsung Galaxy A สองห้า นะครับ ตัวนี้เปรียบเทียบกับตัวรุ่นเก่านะครับ ตัว สองสาม ห้าจี นะครับ ตัวนี้ตัว Samsung Galaxy A สองห้า ห้าจี นะครับ จากตัว สองสาม ห้าจี มาถึง สองห้า ห้าจี นะครับ ตัวนี้ต้องเปรียบเทียบกัน จริงๆ ถ้าเปรียบเทียบกับ เอ สองสี่ เอ สองสี่ เป็นตัวที่ไม่รองรับ ห้าจี นะครับ ก็เลยเอา เอ สองสาม ห้าจี ตัวเก่ามาเปรียบเทียบนะครับ ซึ่งทุกอย่างมาดูว่าสิ่งที่มันเพิ่มเติมเข้ามาอันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของดีไซน์นะครับ แน่นอนว่าดีไซน์ตัวนี้เป็นตัวของ เอ สองสาม ในรุ่นของปีนั้นจะเป็น Galaxy A ห้าสาม นะครับ เอ เจ็ดสาม ที่ใช้รูปทรงของ body ต่างๆ แล้วก็การวางกล้องที่มีตัวครอบแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปีของ สองพันยี่สิบสาม ส่วน เอ สองห้า เนี่ยเป็นตัวใหม่นะครับ วางกล้องแล้วก็ดีไซน์ต่างๆ ก็จะเหมือนกับซีรีส์ตัว เอ ห้าสี่ แล้วก็ตัว Flagship ตัวใหม่นะครับมาดูขนาดหน้าจอนะครับ หน้าจอเนี่ยความแตกต่างของหน้าจอนิดเดียวครับ สอง ตัวนี้ขนาดหน้าจอจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ตัว Galaxy A สองห้า นะครับ ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ตัว Samsung Galaxy A สองสาม หกจุดหก นิ้วนะครับ ความละเอียดก็แตกต่างนิดนึงนะฮะพัฒนาขึ้นมาจากตัว เอ สองสาม ก็คือตัวนี้จะเป็น Full เอช ดี Plus Super AMOLED แล้วนะครับ แล้วก็ Infinity U Display นะครับ เป็นรูปหยดน้ำส่วนตัว Galaxy A สองสาม ก็จะเป็น Galaxy หน้าจอแบบ Infinity V นะฮะ เป็นรูปตัว V Display นะฮะ ความสว่างหน้าจอตัวนี้เพิ่มขึ้นมาแน่นอนนะฮะ ตัวนี้เป็นความสว่าง พัน nit นะฮะ ตัวนี้แค่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก nit นะฮะ แต่ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เท่ากันนะครับ ส่วนกล้องนะครับพัฒนาขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ ตัวกล้องหลักเนี่ย ห้าสิบ ล้านมีกันสั่นเหมือนกันเลยนะครับ Ultra Wide เพิ่มขึ้นนะครับ ตัว Ultra Wide จาก ห้า ล้านนะครับ ตัวนี้เพิ่มเป็น แปด ล้าน แล้วก็ตัว macro เท่าเดิมเลย สอง ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ส่วนส่วนกล้องหน้าตัว เอ สองสาม นะครับ กล้องหน้าแค่ แปด ล้าน ตัวนี้อัปเดตมาเป็น สิบสาม ล้านเมกะพิกเซลนะครับ มาดูในเรื่องของชิปเซตนะครับ ตัวนี้ชิปเซตตัว เอ สองสาม เป็น Snapdragon หกเก้าห้า นะครับ ตัวนี้เป็น Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับ Memory Card แปด กิกเท่ากัน แต่ความจุตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก อัพสูงสุดหนึ่งเทราไบต์ผ่าน เอส ดี card นะครับ ตัวนี้ สองร้อย เริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก อัพหนึ่งเทราไบต์นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์เท่ากัน ลำโพงเป็นลำโพงคู่เหมือนกันนะครับ แทบจะแตกต่างกันไม่ได้เยอะมากนะครับ ส่วนราคาตัวนี้ เอ สองสาม น่าจะราคาน่าจะลงไปเยอะอยู่นะครับ นี่ก็เป็น Samsung Galaxy รุ่น A Series ที่เปิดตัวมานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับ เอ สิบห้า นะครับ สวัสดีครับ